อัญญาบอนสีสวัสดีครับพบกับอัญญาบอนสีใน อี พี ไม้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว วันนี้นำเสนอเช่นเดิม หกสิบ กระถาง ก่อนการนำเสนอขออนุญาตชี้แจงเราจัดส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษจัดส่งพัสดุ อี เอ็ม เอส โดยไปรษณีย์ไทยค่าจัดส่งมาเหมาคิดที่ ห้าสิบ บาท จะโอนหรือเก็บเงินปลายทางก็คิดที่ ห้าสิบ บาทเท่ากัน ลูกค้าสามารถทยอยรับแล้วฝากพ่อค้าไว้ได้ รับจนกว่าจะครบตามที่ลูกค้าต้องการค่อยให้พ่อค้าทำการจัดส่งให้ ในส่วนของการรับฝากพ่อค้าไม่ได้คิดค่ารับฝากแต่อย่างใดสำหรับโปรโมชั่นเดือนสิงหาคมนะครับพ่อค้าจะแถมปุ๋ยให้นะครับสามกระถางแรกนะครับแถมหนึ่งถุง และทุกๆสี่กระถางที่เพิ่มขึ้นไปนะครับพ่อค้าก็จะแถมให้อีก สี่กระถางต่อหนึ่งถุง ขอชี้แจงเพิ่มเติม เนื่องจากไม้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วที่ทางอัญญานำมาเสนอ เป็นไม้ที่มีฟอร์มโต ขนาดรูปร่างทรงใบ ลักษณะการกัดสีการด่างการป้ายไม่เหมือนกัน ดังนั้นลูกค้านะครับแนะนำ รับชมจาก อี พี ไหนแจ้งพ่อค้านะครับรับชมจาก อี พี ไหนต้องการกระถางที่หนึ่งหรือสอง แจ้งพ่อค้าพ่อค้าจะได้หยิบกระถางให้ถูกนะครับ เพราะ กระถางที่หนึ่งกับสองบางครั้งราคาไม่เท่ากัน ลักษณะหน้าไม้ไม่เหมือนกัน สำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันที่กระถางที่หนึ่งครับ ศิลาเพชรกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางศิลาเพชรกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางศิลาเพชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับศิลาเพชรกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับเปิดด่างมานิดหน่อย ศิลาเพชรกระถางที่หนึ่ง ศิลาเพชรกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางศิลาเพชรกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง ศิลาเพชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับศิลาเพชรกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ ดาราจักรวาลฟอร์มสองต้นในกระถางดาราจักรวาลฟอร์มสองต้นในกระถางนี่หลอดใหม่ต้นโตนะครับ ด่างสวยๆนี่หลอดใหม่ต้นเล็กดาราจักรวาลกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับฟอร์ม สองต้นในกระถาง หลอดใหม่เปิดด่างสวยๆดาราจักรวาลกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ กระถาง ต้นนี้ด่างครับสีเหลืองนะครับเหลืองทอง เทพดารากระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางเทพดารากระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางเทพดารากระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับเป็นหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็กเทพดารากระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ เทพดารากระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเทพดารากระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง เทพดารากระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับเทพดารากระถางที่สองกระถางนี้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง เจ้าคุณฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อในกระถางหน่อครับป้ายสวยนะครับ หน่อป้ายสวยๆฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อเจ้าคุณกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับเจ้าคุณฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ด่างสวยนะครับ พญาขอมดำฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางพญาขอมดำฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางพญาขอมดำกระถางนี้ ออกโทนเขียวนะครับให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับพญาขอมดำกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง พญาขอมดำฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางพญาขอมดำกระถางที่สองฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางพญาขอมดำกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ พญาขอมดำฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ หลวงพ่อภูกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง หลวงพ่อภูกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง หลวงพ่อภูขัดสีสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ หลวงพ่อภูกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง หลวงพ่อภูกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง หลวงพ่อภูกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางฟอร์มใบดกๆกัดสีสวยๆหลวงพ่อภูกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อย สามสิบบาทครับหลวงพ่อภูกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ หลวงพ่อภูฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางที่สองสีกาญจนาภิเษกกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อในกระถางหนึ่งหน่อนะครับสองหน่อ สีกาญจนาภิเษกฟอร์มสองต้นกับสองหน่อในกระถางหลอดใหม่นะครับ ได้ปุ๋ยเร่งสีไปเขาก็จะกัดสีสวยๆนี้ หลอดเดิมก็ออกโทนเขียวๆคำๆสักทีหนึ่งสีกาญจนาภิเษกกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับฟอร์มสองต้นกับสองหน่อในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ สีกาญจนาภิเษกกระถางที่หนึ่ง สีกาญจนาภิเษกกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางสีกาญจนาภิเษกกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางสีกาญจนาภิเษกกระถางที่สองกระถางนี้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับสีกาญจนาภิเษกกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง เมืองฉิมพีกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางเมืองฉิมพีกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง เมืองฉิมพีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับเมืองฉิมพีกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง เมืองฉิมพีกระถางที่หนึ่ง เมืองฉิมพีกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเมืองฉิมพีกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง เมืองฉิมพีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับเมืองฉิมพีกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง ม่วงมงคลฟอร์มสองต้นในกระถางม่วงมงคลฟอร์มสองต้นในกระถางม่วงมงคลกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับม่วงมงคลฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ เศรษฐีสุพรรณฟอร์มสองต้นในกระถาง เศรษฐีสุพรรณฟอร์มสองต้นในกระถางเศรษฐีสุพรรณกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ เศรษฐีสุพรรณฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ คุ้งวิมานกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางคุ้งวิมานกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง คุ้งวิมานกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับคุ้งวิมานกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง คุ้งวิมานกระถางที่สองฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกับชายชนฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง คุ้งวิมานกับชายชนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับคุ้งวิมานกับชายชนกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับฟอร์ม สองต้นในกระถางอย่างละหนึ่งต้น ฟ้าเคียงดินกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง ฟ้าเคียงดินกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางฟ้าเคียงดินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เจ็ดสิบบาทครับฟ้าเคียงดินกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถางฟอร์มโต ฟ้าเคียงดินกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง ฟ้าเคียงดินกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางฟ้าเคียงดินกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับ ฟ้าเคียงดินกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับ มงคลปฐมฟอร์มสองต้นในกระถางมงคลปฐมฟอร์มสองต้นในกระถางเป็นหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็กที่ เปิดด่างสวยๆด่างฮับนะครับด่างเยอะๆขาวเยอะๆมงคลปฐมกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับมงคลปฐมสองฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ยักษ์รามาศูนย์ฟอร์มสองต้นในกระถางยักษ์รามาศูนย์ฟอร์มสองต้นในกระถางกัดสีสวยๆยักษ์รามาศูนย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับยักษ์รามาศูนย์ฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ บรรดาทรัพย์กระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางบรรดาทรัพย์กระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง บรรดาทรัพย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับบรรดาทรัพย์กระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับบรรดาทรัพย์กระถางที่หนึ่ง บรรดาทรัพย์กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางบรรดาทรัพย์กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางกัดสีสวยๆบรรดาทรัพย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับบรรดาทรัพย์กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับบรรดาทรัพย์กระถางที่สอง หงสุวรรณกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางหงสุวรรณกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางฟอร์ม กอใบดกๆฟอร์มสวยๆหงสุวรรณกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับหงสุวรรณกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ฟอร์มสองต้นในกระถางหงสุวรรณกระถางที่หนึ่งหงสุวรรณกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง หงสุวรรณกระถางที่สองฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อในกระถาง หงสุวรรณกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับหงสุวรรณกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ม้าเฉียวฟอร์มสี่ต้นในกระถาง ม้าเฉียวฟอร์มสี่ต้นในกระถางม้าเฉียวกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับม้าเฉียวฟอร์มกอฟอร์มสี่ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับ ม้าเฉียวฟอร์มสี่ต้นในกระถาง ปลายฝนฟอร์มสองต้นในกระถางปลายฝนกัดสีสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถาง ปลายฝนกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับปลายฝนฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ สำเภาเงินฟอร์มสองต้นในกระถางสำเภาเงินฟอร์มสองต้นในกระถาง สำเภาเงินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับสำเภาเงินฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับสำเภาเงินมาจากกระดูกสีเงินตัวนี้นะครับ เยี่ยมตะวันฟอร์มสองต้นในกระถางเยี่ยมตะวันฟอร์มสองต้นในกระถาง หลอดใหม่นะครับของต้นที่หนึ่งหลอดใหม่ของต้นที่สอง เริ่มปลายมาแล้วเยี่ยมตะวันกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับเยี่ยมตะวันฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ เจ้าจักรพรรดิกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางเปิดด่างสวยๆเจ้าจักรพรรดิกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางเปิดด่างสวยๆเจ้าจักรพรรดิกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับเจ้าจักรพรรดิกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง เจ้าจักรพรรดิกระถางที่สองฟอร์มสี่ต้นในกระถาง เจ้าจักรพรรดิกระถางที่สองฟอร์มสี่ต้นในกระถาง ให้ดูหลอดใหม่ของเขาหนึ่งสองสามแล้วก็ กำลังจะโผล่ขึ้นมา ทุกหลอดนะครับหลอดใหม่ทุกหลอดป้ายสวยๆเจ้าจักรพรรดิกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับเจ้าจักรพรรดิฟอร์มสี่ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ จากจักรพรรดิฟอร์มสี่ต้นในกระถางเป็นฟอร์มกอ เจ้าจักรพรรดิกระถางที่สอง เศรษฐีริมนาคกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางเป็นหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็กที่ยังไม่กัดสี กัดสีสวยๆขอบของเขากัดสีสวยๆริมนาค เศรษฐีริมนาคกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับเศรษฐีริมนาคกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถางเศรษฐีริมนาคกระถางที่หนึ่งเศรษฐีริมนาคกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเศรษฐีริมนาคกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง เศรษฐีริมนาคกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับเศรษฐีริมนาคกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ เทราปตีฟอร์มสามต้นในกระถาง เทราปตีฟอร์มสามต้นในกระถางกัดสีสวยๆเปิดด่างสวยๆเทราปตีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับเทราปตีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับฟอร์มสามต้นในกระถาง ปราสาททองกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางปราสาททองกระถางที่หนึ่งฟอร์ม สองต้นในกระถางหลอดใหม่ครับเริ่มกัดสีตามปกติแล้วหลอดเก่าก็คือ น่าจะธาตุอาหารน้อยนะครับ พอพอเติมปุ๋ยเข้าไปหลอดใหม่กัดสีมาสวยแล้ว ปราสาททองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับปราสาททองกระถางที่หนึ่งฟอร์มโตๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง ปราสาททองกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางปราสาททองกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางหลอดใหม่กัดสีมาสวยๆเช่นกัน ปราสาททองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับปราสาททองกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง วันจันทร์ฟอร์มสองต้นในกระถาง วันจันทร์ฟอร์มสองต้นในกระถางวันจันทร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับวันจันทร์ฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ กวนอูกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางกวนอูกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง กวนอูกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับกวนอูกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ กวนอูกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางกวนอูกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง กวนอูฟอร์มดกๆใบดกๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับกวนอูกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง วาสุกรีกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางวาสุกรีกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง วาสุกรีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับวาสุกรีกระถางที่หนึ่งกัดสีชมพูกัดสีชมพูสวยๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ วาสุกรีกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางวาสุกรีกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางวาสุกรีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับวาสุกรีกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ ปลาบู่ทองกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง ปลาบู่ทองกระถางที่หนึ่งฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางปลาบู่ทองกระถางที่หนึ่งฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง ปลาบู่ทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับปลาบู่ทองฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกับของแถม ปลาบู่ทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับปลาบู่ทองกระถางที่หนึ่ง ปลาบู่ทองกระถางที่สองฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางมีของแถมเช่นกันปลาบู่ทองกระถางที่สองฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง กับอีกหนึ่งหน่อเล็กๆด้านล่างปลาบู่ทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับปลาบู่ทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกับหนึ่งหน่อ ทุ่งสีทองกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง ทุ่งสีทองกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางทุ่งสีทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับทุ่งสีทองกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถางทุ่งสีทองกระถางที่หนึ่ง ทุ่งสีทองกระถางที่สองทุ่งสีทองกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง ทุ่งสีทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับทุ่งสีทองกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ ธิดาสวรรค์กระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางธิดาสวรรค์กระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางธิดาสวรรค์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับธิดาสวรรค์กระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับธิดาสวรรค์ฟอร์มสองต้นในกระถาง ธิดาสวรรค์กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางธิดาสวรรค์กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง ธิดาสวรรค์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับธิดาสวรรค์กระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ ฟอร์มสองต้นในกระถาง ทรัพย์เจริญป้ายสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถางทรัพย์เจริญป้ายสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถางหลอดใหม่ก็ป้าย หลอดข้างล่างก็ป้ายเช่นกัน ทรัพย์เจริญทรัพย์เจริญกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับทรัพย์เจริญฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง ไก่มงคลกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง ไก่มงคลกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับไก่มงคลกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง ไก่มงคลกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางไก่มงคลกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง ไก่มงคลกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับไก่มงคลกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับฟอร์มสองต้น ในกระถาง มนเทียนทองกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางกับหนึ่งหน่อมนเทียนทองฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อในกระถาง มนเทียนทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับมนเทียนทองกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อในกระถาง มนเทียนทองกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางมนเทียนทองกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง มนเทียนทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับมนเทียนทองกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง ทรัพย์นรินทร์กระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางทรัพย์นรินทร์กระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง ทรัพย์นรินทร์กัดสีสวยๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับทรัพย์นรินทร์ฟอร์มสองต้นในกระถาง กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับทรัพย์นรินทร์ฟอร์มสองต้นในกระถาง แดงอันดากระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางแดงอันดากระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง แดงอันดากระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับแดงอันดากระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง แดงอันดากระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางแดงอันดากระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง แดงอันดากระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับแดงอันดากระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับฟอร์ม สองต้นในกระถาง สุโขทัยฟอร์มกอฟอร์มห้าต้นในกระถางสุโขทัยฟอร์มกอฟอร์มห้าต้นในกระถาง สุโขทัยกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับสุโขทัยฟอร์มห้าต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ ดาบฟ้าฟื้นฟอร์มสองต้น ดาบฟ้าฟื้นฟอร์มสามต้นในกระถางกับหนึ่งหน่อดาบฟ้าฟื้นฟอร์มสามต้นกับหนึ่งหน่อในกระถางฟอร์มโตๆ ดาบฟ้าฟื้นกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับดาบฟ้าฟื้นกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับฟอร์มสามต้นกับหนึ่งหน่อในกระถาง ชมปราณฟอร์มกอฟอร์มหกต้นในกระถางแล้วก็มีหน่อด้านล่างกำลังทยอยงอกขึ้นมา ชมปราณฟอร์มหกต้นในกระถางชมปราณกระถางนี้เป็นฟอร์มกอกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับชมปราณฟอร์มหกต้นในกระถางไปใส่กระถางสิบนะครับ ชมปราณกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับชมปราณฟอร์มกอกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับกอดกๆแบบนี้เลยนะครับ พัทยากระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางพัทยากระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง พัทยากระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับพัทยากระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ พัทยากระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง พัทยากระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางพัทยากระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับพัทยากระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง ยักษ์กูเปลัน ฟอร์มสองต้นในกระถางยักษ์กูเปลันฟอร์มสองต้นในกระถางยักษ์กูเปลันกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ยักษ์กูเปลันกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถางฟอร์มโตโตเทวกรรมลังรักฟอร์มฟอร์มสองต้นในกระถางด่างหนึ่งต้นนะครับ ไม่ด่างหนึ่งต้นแต่กัดสีสวยๆแบบนี้ เทวกรรมลังรักกระถางนี้ฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อ ฟอร์มสองต้นหนึ่งหน่อหน่อสูงเท่านี้แล้ว เทวกรรมลังรักกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับเทวกรรมลังรักกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับฟอร์มสองต้นโตๆในกระถาง ชมพูพานคลองเมืองกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางชมพูพานคลองเมืองกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง ชมพูพานคลองเมืองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับชมพูพานคลองเมืองกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง ชมพูพานคลองเมืองกระถางที่สองฟอร์ม สองต้นในกระถางชมพูพานคลองเมืองกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง ชมพูพานคลองเมืองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับชมพูพานคลองเมืองกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ เศรษฐีขอนแก่นฟอร์มสองต้นในกระถางเศรษฐีขอนแก่นฟอร์มสองต้นในกระถางเศรษฐีขอนแก่นฟอร์มโตเศรษฐีขอนแก่นกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ เศรษฐีขอนแก่นฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ แก้วมังกรกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางแก้วมังกรกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางหลอดใหม่นะครับเปิด ด่างสวยๆทั้งสองหลอดครับแก้วมังกรกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ แก้วมังกรฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ แก้วมังกรกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางแก้วมังกรกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง ด่างสวยๆหนึ่งต้นครับออกโทนเขียวหนึ่งต้นแก้วมังกรกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับแก้วมังกรกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับด่างหนึ่งต้นเขียวหนึ่งต้น เพชรจอมทองป้ายน้อยฟอร์มหนึ่งต้นฟอร์มสองต้นในกระถางเพชรจอมทองป้ายน้อยฟอร์มสองต้นในกระถาง เพชรจอมทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับเพชรจอมทองกระถางนี้ไปที่ราคา ห้าสิบเก้าบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง พญามุจลินกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางพญามุจลินกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง พญามุจลินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับพญามุจลินกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง พญามุจลินกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางพญามุจลินกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง พญามุจลินกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับพญามุจลินกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา ห้าสิบเก้าบาทครับลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อบอนสีติดต่อมาที่ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้าเป็นทั้งไลน์และเบอร์โทร สำหรับวันนี้ทางอัญญาบอนสีต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ